สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ทักทายกันยามเย็นนะครับ วันนี้ฝนก็ตกกันเกือบทั้งวัน งานการก็ทำค่อนข้างจะลำบากนะครับ วันนี้ก็ไปทำงานได้แค่ครึ่งวัน มันก็ น่าเบื่อเหมือนกันนะฮะ รีบจะส่งงานเหมือนกันครับ เพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว <laughs> ผมเป็นคน มีค่าเยอะฮะ <laughs> สิ้นเดือน ค่าบ้านค่ารถ หนี้สินต่างๆ ก็ ทำเอาเครียดเหมือนกันครับ กลัวจะส่งงานไม่ทัน ฝนตกตกอากาศเย็นๆแบบนี้ นึกถึงอะไรกันดีครับ ผู้ชายอย่างเราก็ นึกถึงหอยครับ <laughs> เอ้ย เอาหอยอะไรดีเอ่ยโอเค ว่าแล้วก็นี่เลยฮะ เข้าครัวกันอีกครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ แน่ หอยลายครับ1 กิโล แล้วก็ เครื่องปรุงนะฮะก็จะมีใบโหระพา เติมความเผ็ดสักหน่อยครับ อากาศเย็นๆฝนตกๆเงี้ย ก็ต้องมี พริกสดกระเทียม แล้วก็น้ำพริกเผาครับผม น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอยนางรม <coughs> น้ำมัน หน่อยหนึ่ง โอเค เมนูวันนี้ ก็คือ หอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับ <coughs> มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกก็นี่เลยครับ <coughs> กระเทียมกับพริกฮะ เอามาตำ เราโขลกแค่ เอาพอมันแตกนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยครับ โอเค ทีนี้เราก็จะตั้งกระทะนะครับ เตาที่ใช้ผมก็ยังใช้เป็นเตาถ่านเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เพราะเหตุผลอะไรครับ ยังไม่มีตังค์เติมแก๊สครับ <laughs> โอเค ตั้งกระทะครับ ตั้งกระทะเสร็จแล้ว เติมน้ำมันไปนิดหน่อยครับ นี่ครับ ใส่กระเทียมและพริกลงไปครับ แล้วก็ผัดครับ เมื่อเริ่ม <coughs> สุกได้ที่ครับ ตามไปด้วยหอยนะครับนี่ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ วิธี สังเกตหอยนะครับ ถ้าหอยสดก็ปากจะไม่อ้านะฮะ แต่ถ้าปากอ้าเนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยสดแล้วครับ แต่ถ้ามีติดตัวที่ปากอ้ามาเราก็ ลองดมดูก่อนนะครับถ้ามีกลิ่นเราก็ทิ้งไป โอเคทำการผัดไปเรื่อยๆครับ คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆนะครับให้ความร้อนมันทั่วถึง ทีนี้วิธีการ สังเกตง่ายๆของผมนะครับ ว่าหอยสุกหรือยัง นี่ครับ หอยก็จะอ้าปากกว้างอย่างนี้ครับ อ้าปากกว้างเปลือก สีของเปลือกหอยก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะออกแดงๆ โอเค แล้วเราก็เริ่มเติมเครื่องปรุงนะครับ นี่อันดับแรกครับ พริกเผาครับผม น้ำพริกเผานะฮะ เติมเข้าไป เยอะๆครับผมชอบแบบเข้มข้น พริกเผาเสร็จปั๊บ หลังจากนั้น นี่ครับซอสหอยนางรมอีกนิดหนึ่ง ปั๊บ เหยาะน้ำปลาสักหน่อยนะฮะ ไม่ต้องเยอะนะครับน้ำปลาหอยมันเค็มอยู่แล้ว ปั๊บ น้ำตาลทราย นี่ครับน้ำตาลทรายอีกนิดหน่อย โอเคจบ ทีนี้ก็คลุกเคล้ากันต่อไปนะฮะ เพื่อให้เครื่องปรุง ได้ละลาย นี่ครับ <laughs> น่ารับประทานขึ้นมาแล้วสีสัน ครับ แล้วทีนี้ ก็จะทำการชิมนะครับ ยอดเยี่ยมแล้วครับ รสชาติ หลังจากนั้นเราก็ นี่ครับผม โรยลงไปแล้ว ใบโหระพา ขาดไม่ได้นะครับกับใบโหระพาเนี่ย ช่วยให้หอมขึ้นน่ารับประทานขึ้นครับ โอเค ใส่ทั้งก้านทั้งใบ <laughs> ประหยัดเวลาครับ ครับ เรียบร้อยครับผม เมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผา สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ควันยังขึ้นฮะ เมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผา สูตรของผมครับ <laughs> เดี๋ยวชิมดู ลื่นคอมากครับ ออกเผ็ดๆหน่อยๆ อากาศเย็นๆอย่างนี้ต้องให้เผ็ดๆหน่อยครับ เผ็ดร้อน อบอุ่นร่างกาย นี่ครับหอย วัตถุดิบที่ได้มาวันนี้ก็ค่อนข้างสดนะฮะ ถือว่าโอเค เดี๋ยวรอบหน้า ถ้าไปเจอวัตถุดิบอันไหนที่อยากจะลองทำดูก็ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอเมนูให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีเมนูอะไรใหม่ๆ ก็จะนำมาเสนอกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ